โดนโกงออนไลน์ค่ะ เสียเงินไปแล้วทำไงดีอะ <laughs> สวัสดีค่ะพบกับพี่ noopuynoon นะคะ เย้วันนี้นะคะ พี่นุ่นก็มาที่บรรยากาศดีๆสักหน่อยนะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมนะ ถ้าได้อยู่ที่นี่นานๆก็คงดีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วนะคะ อันนี้พี่นุ่นมาเที่ยวนะ มุมโคตรสวยทุกคนสวยมากๆอ่ะพี่นุ่นรักมุมนี้มากนะคะ โอเค นอกเรื่องกันแล้ววันนี้นะคะพี่นุ่นจะมาพูดนะคะ ถึงการที่พี่นุ่นเนี่ยโดนโจรหลอกค่ะทุกคน โดนโกงออนไลน์ค่ะ เสียเงินไปแล้วทำไงดีอะ <laughs> ต้องย้อนกลับไปก่อนนะคะ คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดกับขึ้นพี่นุ่นโดยตรงนะคะ แต่มันเกิดขึ้นกับพี่สาวของพี่นุ่นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพี่สาวก็มาบอกนะคะ ว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ พี่นุ่นก็โอ้โหแบบพอได้ยินเนี่ยคือรู้สึกแบบว่าเสียใจมากนะคะ ที่แบบว่าพี่สาวเนี่ยโดนหลอกนะคะ จริงๆเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดขึ้นนานและหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาพูดให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลยนะคะ ก็คือว่าพี่สาวของพี่นุ่นเนี่ยชื่อว่าพี่กิฟต์นะคะ พี่กิฟต์เนี่ยเขาก็ไปสั่งซื้อผ้าปูที่นอนอะที่ที่แห่งหนึ่งที่ร้านแห่งหนึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเขาอะก็เหมือนกับว่าโอนเงินไปแล้วนะ และพอโอนเงินเสร็จทีนี้แหละ พอโอนเงินอะเขาก็หายไปค่ะ แต่เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้มากกว่านั้นนะคะ ถ้าก่อนอื่นทุกคนช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นได้ไหมคะ เพราะว่าเรื่องนี้พี่นุ่นก็สงสารพี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบพี่นุ่นรักพี่นุ่นคอมเมนต์ว่ารักกันนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย พี่นุ่นจะทำให้ทุกคนเลยค่ะทำตามกันมาเลยนะ เม้นต์กันมาเลยค่ะ ถ้าใครชอบพี่นุ่นมากๆก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จริงๆพี่นุ่นเนี่ยต้องขอย้อนกลับไปก่อนนะคะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนะคะ เวลาที่เราจะสั่งซื้ออะไรอ่ะมันยังไม่มีแอปเหมือนกับในสมัยนี้นะ ในสมัยนี้เราก็สามารถเชื่อถือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ขอพูดชื่อเลยแอป Shopee นะเราก็สามารถที่จะเชื่อถือได้ว่าสินค้าเนี่ยมาส่งถึงเราแน่นอนผู้ขายมีตัวตนจริง ๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสั่งอะไรไปเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าแอปเนี่ยดีมากเลย แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ และพี่สาวของพี่นุ่นเนี่ยก็พยายามหาร้านค้าค่ะที่ขายผ้าปูที่นอนขายผ้านวมอะไรอย่างเงี้ยเอามาปูเตียงสวยๆนะ เพราะว่าไปซื้อในห้างเนี่ยมันก็แพงใช่ไหมคะ ก็เลยไปเจอกับร้านหนึ่งนะคะในแอปแอปหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็ทำการสั่งซื้อ อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นแอปสำหรับการขายของนะคะ มันเป็นง่ายๆ คือแอปสีฟ้านะ พูดว่าแอปสีฟ้าแล้วกันนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับแอปหรอกค่ะ มันเกี่ยวกับคนมากกว่า อืม ทีนี้นะคะ พี่นุ่นเนี่ยก็ทำการเหมือนกับว่าเออพี่สาวของพี่นุ่นอ่ะก็เหมือนกับว่าสั่งไปใช่ไหมคะ ตอนแรกก็ก็พูดดีก่อนเลือกดูสินค้านู่นนี่นั่นนะคะ ก็ดูไปดูมาเนี่ยก็ปรากฏว่าไปชอบกับผ้าปูที่นอนลายหนึ่งนะคะ ก็เลยสั่งซื้อไปนะ แต่ว่าเราเนี่ยเราก็คุยกับเจ้าของร้านนะคะ เขาก็พูดดีมากตอบแชทไว มากนะว่าเออเดี๋ยวจะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้เลยนะแล้วก็แบบสินค้านี่ของเราเนี่ยพร้อมส่งตลอดนะคะพร้อมส่งนู่นนี่นั่นคือเขาก็พูดดีมากจนพี่สาวเนี่ยเชื่อใจแบบสนิทใจคือเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะกับการสั่งซื้อในครั้งนี้นะคะและพี่สาวเนี่ยก็แบบว่าทุกคนคือต้องพูดตรงๆแล้วกันว่าพี่สาวเนี่ยก็ไม่ใช่เด็กสมัยใหม่เหมือนกับเราอะที่แบบว่าเราเนี่ยจะสามารถรู้ได้นะคะว่าเราต้องสั่งตรงนี้ส่งตรงนี้อะไรอย่างนี้คะแต่ว่าพี่สาวเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการออนไลน์มากเหมือนกับเด็กๆสมัยเรานะคะสมัยนี้แหละและทีนี้นะพี่สาวเนี่ยก็กดสั่งไปนะคะแล้วปรากฏว่าพอเราเนี่ยโอนเงินไปใช่ไหมโอนเงินไปอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเป็นบัญชีบัญชีหนึ่งนะคะมีตัวตนแบบว่ามีชื่อบัญชีนั้นจริงๆผ่านทางธนาคารนะไม่ได้ทาง wallet นะบางคนบอกว่าเฮ้ยโดนโกงทาง wallet หรือเปล่าแต่ว่าความจริงคือไม่ใช่นะคะไม่ได้โดนโกงทาง wallet นะโดนโกงทางธนาคารนี่แหละแล้วหลายคนบอกว่าอ้าวเราจะโดนโกงทางธนาคารได้ไงทำไมไม่ไปเอาเรื่องนู่นนี่นั่นนะคะต้องขอบอกตอนหลังแล้วกันนะคะเรื่องนี้นะทีนี้เนี่ยพอโอนเงินไปใช่ไหมทุกคนพี่สาวเนี่ยก็เหมือนกับว่า โอเคโอนเงินไปเสร็จมีชื่อบัญชีอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอโอนปุ๊บไอเจ้าของเพจเนี่ยมันบล็อกเลยค่ะบล็อกพี่สาวของพี่นุ่นนะคะบล็อกหนีเลยเงียบหายเลยคือแบบว่าหายไปเลยเป็นบุคคลสาบสูญนะคะคือเงียบไปเลยไม่ตอบแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วพอเอาเฟซอื่นทักไปเออในเฟซเลยพูดเลยว่าในเฟซนะ <laughs> พอเอาเฟซอื่นทักไปเอาเฟซพี่นุ่นเอาเฟซคนอื่นทักไปเนี่ยเพจนั้นน่ะก็เหมือนกับว่าหนีนะคะคือไม่ตอบอะอืมแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ติดต่ออะไรไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะคะถามว่าเราทำยังไงไปแจ้งความก็ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยโดนโกงเป็นล้านเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเลยจากการโกงออนไลน์นะคือตามตัวได้ยากมากถ้าใครตามตัวได้เนี่ยก็คือว่าโคตรเก่งแล้วก็สุดยอดมากเลยค่ะแต่ว่าพี่นุ่นเนี่ยตามตัวไม่ได้นะทุกคนมันน่าเศร้าไหมล่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพี่นุ่นเนี่ยก็ได้ทำการเอาชื่อเนี่ยไป search นะคะในเว็บโกงคนนะก็คือว่าพี่สาวยังไม่ได้บอกก่อนหรอกตอนแรกอะแล้วทีนี้พี่สาวก็เพิ่งมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยโดนโกงนะอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็เลยพี่นุ่นก็เลย search หานะคะว่าชื่อคนนี้ในเว็บคนโกงมันจะมีเว็บเว็บหนึ่งนะคะเว็บไซต์หนึ่งที่เราสามารถดูได้นะคะว่าบัญชีเนี่ยสะอาดหรือเปล่ามีประวัติการโกงหรือเปล่าพี่นุ่นก็ทำการนะคะเอาไป search นะแล้วปรากฏว่าทีนี้เนี่ยเราก็เห็นนะคะว่าชื่อเนี่ยโอ้โหโกงคนเต็มเลยนะแต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยเราก็คิดนะคะว่ามันน่าจะเป็นบัญชีม้านะบัญชีม้าเนี่ยมีอยู่หลายกรณีมากเลยค่ะก็คือมันจะมีพวกโจรชั่วเนี่ยพวกชั่วๆไปจ้างคนแก่นะคะหรือว่าคนที่ไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบไปจ้างคนอื่นที่แบบว่า ต้องการเงินมากๆก็ให้มาเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ใช้ในชื่อของคนนั้นนะ แต่ว่าคนที่โกงอ่ะไม่ใช่ชื่อนั้นนึกออกไหมทุกคน สมมติว่าพี่นุ่นเนี่ยชื่อว่านางสาวกล้วยไม้ พี่นุ่นก็เป็นคนแก่คนหนึ่งตามชนบทไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่าเนี่ยถ้าเธออ่ะเปิดบัญชีนะ แล้วก็ให้บัญชีนั้นให้สมุดบัญชีนั้นกับฉันเนี่ย ฉันนะให้เธอเลยหนึ่งแสนเออนางสาวกล้วยไม้ก็แบบว่าเฮ้ยแค่เปิดบัญชีเองแล้วได้หนึ่งแสนแล้วเหรอก็เอาค่ะทุกคนเพราะว่าแบบบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องนะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็รู้แล้วก็ยอมรับนะคะ แต่ก็ไม่แคร์ไงอยากได้เงินนะคะ ก็เปิดบัญชีม้าแบบนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายเช่นกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่ตามเรื่องในเมื่อแต่ว่าพี่สาวของพี่นุ่นก็ทำงานธนาคารนะทุกคนไม่ได้แบบว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการบัญชีอะไรเลยนะทำงานธนาคารด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ามันก็ยากมากที่จะตามนะคะ เนื่องจากถ้ามันเป็นบัญชีมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปตามชื่อคนนั้นจากไหน แล้วสมมุติว่าเราเนี่ยโดนโกงสามร้อยบาทใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยต้องเสียค่าเวลาตามต้องเสียค่าจ้างทนายจ้างตำรวจจ้างคนหาตัวนะคะ หรือว่านั่งรถไปหาโจรอ่ะมันก็จะเบิกบานมากกว่าสามร้อยมากกว่าค่าราคาสินค้าแน่นอน อันนี้ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่หลายๆคนนะคะเขาไม่ตามโจรนะก็คือปล่อยให้มันหลอกต่อๆไปนะคะ แต่บางคนเนี่ยถ้ามีงบจริงๆนะก็ตามล่าตามหัวมันเลยค่ะ แต่ใช่ว่าตามแล้วเนี่ยมันจะเจอนะ ถึงแม้ว่าเจอก็ไม่ได้แปลว่าได้คืนนะ ก็คงแบบว่าก็ใช้ไปหมดแล้วใช้หนี้ไปหมดแล้วเราอาจจะเห็นได้ในหลายๆช่องนะคะ ที่เขาเนี่ยไปตามจนเจอนะ แต่ถามว่ามีคืนไหมมันไม่มีคืนหรอกค่ะ พวกนี้มันโกงแล้วมันก็เอาเงินไปใช้เลยโกงแล้วก็หายไปเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราจะซื้อของอะไรนะคะ ก็ให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ดังนั้นถ้าทุกคนเนี่ยอยากซื้อสินค้าอยากสั่งสินค้าอะไรนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ในช่องของพี่นุ่นนะคะ ทุกๆคลิปนะคะ พี่นุ่นจะแปะลิงก์สินค้าที่น้องๆทุกคนเนี่ยต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่น Baby Three เลโก้หรือว่าของใช้นะคะที่หนีบผม power bank โทรศัพท์ทีวี อันเนี้ยคือสามารถเชื่อถือได้มากๆ สามารถสั่งได้ที่หน้าช่องในคลิปของพี่นุ่นได้เลยนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้พี่นุ่นก็แปะลิงก์สินค้าเหมือนกันนะให้ทุกคนเนี่ยสั่งได้เลย ถ้าสมมุติว่ามีสินค้าไหนที่น้องๆเนี่ยต้องการแล้วก็อยากใช้นะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือมีความเชื่อถือแล้วก็ไม่โกงไม่หนีไม่หายแน่นอน ไม่ต้องโอนโดยตรงนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee ได้เลยบอกเลยว่าความปลอดภัยเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่พี่นุ่นจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนกับบรรยากาศแบบนี้ก่อนนะอืมส่วนเรื่องนั้นก็ลืมมันไปเถอะครั้งต่อไปก็คงไม่โดนหลอกแล้วแหละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคน เย้